ครับพี่น้องมักหน้าหนาแดงๆด้วยครับเด้อนี่ ครับแม่นางจัดให้คลิปนี้ หนักๆนะครับ <laughs> แดงๆเข้มๆนี่ครับ สุดยอดเลยนะครับเนาะเอาครับไปพ่อครับเจ้าของเพิ่นนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้กิฟแม่นางคือเก่าเลยครับเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี ของแม่นางครับเบิ้งง่วงงามของแม่นางครับมื้อนี้ <laughs> มี งามงามสองโคมไปเบิ้งครับนี่ให้ไล่สองโคมไงๆ
เออ
บัดนี้ครับมีหาโคมคือเก่าแล้วครับบัดนี้ราคาสิเป็นยังไงนั่นเบิ้งลำเลียงกันไปกันกูโคมกูโคมเนาะครับเนาะ
แดงๆ เทเลคมเนาะ ครับครับครับ
เอาเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณอนันต์อันผ้าเพิ่นเบิ้งเลยเด้อครับบัดนี้
อ่ะพี่น้อง ครับสีผ้าเบิงงัว <laughs> ง่ามงัวแดง โอ้โคมนี่ว่าแม่นเอาสีสาดด้วยครับนี่เอาสีเท่ใส่เหรอวะนี่แม่สีแดงแม่ ตัวนี้ลูกบดบ้อนบ้อนบอกกับหูนะครับตัวนี้ <laughs> ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับพี่น้องมื้อนี้มีโคม ซี วาย ศูนย์เก้าหกอยู่สองโคมครับ นี่โคมแรกกับโคมพอดวนจับอยู่เนาะพอดวนเนาะนั่นครับ
ครับ
โคมแม่อยู่นั่นคือซี
มันหยอกแม่ซื้อดอก
วาย ศูนย์เก้าหกด้วยครับเด้อ
มันหยอกแม่ซื้อดอก
อันนี้ก็ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับนี่นี่
ที่ว่าศูนย์เก้าหกทั้งสองแหละครับ
นี่ทั้งสองโคมเลยครับบัด
เบิ้งครับเบิ้ง ยืนอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
นี่ครับป้าด มึงลาบไรลูกมาไหนเร็ว
เบิ้ง
นี่ครับ
รูปได้ไง
จับง่ายใบง่ายรูปคุณนะครับเด้อเนี่ยเจ้าของเป็นรูปซุมือนี่
เอามามา
แม่เพิ่นนี่ก็สูงหลายไปเลยเนาะครับนี่
ร้อยสี่หาครับ
ร้อยสี่ห้า
ครับ
ตัวนี้ลูกตัวใดครับนี่
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
ครับตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ลูกที่แรกเลยครับ
โอ้เป็นง้วลูกแรกป้า
ครับได้สดครับโคมนี่ได้สด
สะอ่อนเด้พี่น้องบ่เนี่ย <laughs> สะอ่อนควมใหญ่ควมหนาควมแดงของเพิ่น นี่ครับลูกซีไว้ศูนย์หกลูกแรก
เบิ้งครับ
ได้จักเดือนแล้วเนาะครับตัวนี้
สิบเอ็ดเดือนครับมีใบมีหลอดพร้อม
สิบเอ็ดเดือน ใบเบอร์หลอดมีเนาะ
ครับผม
ใบเบอร์หลอดไม่ได้พี่น้อง
แม่ก็ทับไว้แล้วเดือนกว่า
แม่แม่ทับเปียงไว้ครับ
ทับบัตรสามหนึ่งไว้ครับเดี๋ยวผม
อ่ะขอเบิ่งหน่อยนะครับเด้อ
ล่ำเลี้ยงให้เบิ้งครับ
ป๊าดบันทายไหม
นี่ครับ นี่นี่ของ
อันนี้ลูกเพิ่นเนาะ
ครับลูกตัวออกมาแล้วทับไปอยู่นี่แหละครับ
นี่ครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกด้วยครับตัวนี้มีใบเบอร์หลอดเนาะ
ครับ
นี่เป็นงัวลูกแรกเพิ่นเด้อครับเด้อนี่เอาผมสิพาเบิ่งมือกุ้งมือเกิดเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ สิบสองสิงหาหกสี่ มือเพิ่นเกิดเนาะ อ่าอยู่น้ำเฮานี่ก็ มิถุนาเนาะ
ครับสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน ครับบัดนี้มือ อ่าตัวนี้ผสมแม่เพิ่นผสมไอ้ยังครับไว้นี่
สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับเนาะนี่โอ้เพิ่นเนี่ยใบใส่กันเด้อครับเด้อ นี่นี่ครับเอาจับออกมาก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับแม่ทับ
ได้
เค เอฟ สามหนึ่ง ทับไว้
ได้เดือนกว่าครับแต่พระท่านพ่อตรวจ
ทับไว้พฤษภาคมเนาะ
ครับ
กำหนดคลอดกับปีหกหกหมดแล้วครับกุมภาหกหกนะครับเดือนสองปีหก
เบิ้งไกลๆเลยครับเบิ้งไกลๆ
เบิ่งแม่นี่เด้อครับบัดนี้ มี ลูกหลังแตกหลังตียังไงจะไปหนาแค่ลูกไหม พี่น้องไปรุ่นโอเค เอฟ สามหนึ่งในท้องแม่นี่เด้อครับเนี่ย แม่สูงร้อยสี่สิบ
หาครับ
ห้า
ครับ
ขอบตาดำขอบหูดำด้วยครับเด้อแม่นี่เครื่อง
แดงครับแดงจน
ดำ ว่าแม่นเอาอันสีสาดแล้วนี่ไหม เนี่ยลูกสาวเพิ่นครับเนี่ย ลูกสาวลูกแรกปื๊ดลูกสาวแม่ อ่อนซ่อนเด้พี่น้อง งัวผู้ใดเนาะนี่เนาะเจ้าของอยู่ใส่น้อยเนาะมาเอาเด้อครับเบิ้งบรรทายครับ
ผมว่ามันแหด
โคนหางไง
ผมว่ามันแหดพุ่นละครับผมว่ามันงัว
เบิ้งเล็บเด้อครับการจิกการยืน การจิกการยืนพื้นโอ้คักคัก
ครับเล็บดีครับ
ครับ ไปเห็นแล้วอยากได้งัวแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกครับหน้าหนาใหญ่ๆสิครับ สายเลือดสูงๆนะครับเนาะ โคมแรกครับมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อโคมแรกเนี่ย พูดนะครับกำลังใส่แม่ใส่ลูกได้ลูกใส่แม่อยู่
มันอยากย่างไปหากินหญ้านี่แหละ
เอ้ย
มึงครับ
ใหญ่คักใหญ่เนี่ยหนาคักหนาแน่นะพี่น้องเนาะ อ้าวราคาเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
ผมว่าที่เปิดไว้สิบห้าครับคู่นี่
ไม่อ้าวพี่น้องครับหนึ่งแสนหาหมื่นครับพี่น้องบ้านไกลบ้านไกล
ต่อรองได้คือเก่าครับ
บ้าน
การ รับประกันคือเก่าแหละครับการรับประกันมีคือเก่าครับโทกทื่นถอน
ไทยบ้านเล่าว ครับต่อกันเราส่งให้พร้อมเลยเนาะ
หน้าดอกหน้าอะไรแบบ ครับ
ใกล้ไกลส่งให้หมดครับ
ไกลไกลส่งให้เบิดครับ
ภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันตกครับมาทักมาครับส่งให้หมดเลยครับโคมนี่ งามอีหลีครับสุดยอดพลาดตัวนี้นี่หาโอกาสแบบนี้ยากนะครับเด้อ หางามสิยากเติบไปดอกครับเนี่ยคันพลาดโคมโคมนี่เนาะ
ครับ
ครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
อ่าต่อรองได้ครับต่อรองได้
โอ้ผมก็ว่ามันหางคักหาเนี่ย <laughs> บ่รู้แม่มัน
แม่นางนี่เราไปซอกมาแต่ใส่กระดอกเดียวเถอะเราไปหาซอกหาตอไปถาเด้อครับเด้อ อ่ะเบิ่งโคมต่อไปครับ
ครับเบิ่งนี่
ครับบัดนี้โคมที่สอง
ไงคักบ่ครับสูงเธอเรื่อ พูดล่ะ
อันนี้ก็ลูกซีไว้บ่ครับเนี่ย
ลูกสิไว้ครับแต่ว่าใบทรงจดเอฟอยู่แล้วครับ
โอ้ใบจดเอฟอยู่อ่ะครับพี่น้องไล่ลูกมาพอดี นี่ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกด้วยครับอ่ะอย่ามาเบิ่งไกลจักหน่อยเนาะนี่ลูกสาว
เบิ่งไกลๆเลยครับ
ไม่ยิ้มตัวนี้ก็บ่แพ้กันจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้สิบเดือนครับแต่ว่าใบมันทรงจดเอฟอยู่ครับ
สิบเดือนใบบ่มีให้แต่ว่าเพิ่นจด เอฟ อยู่เนาะ
แมนครับ
เป็นว่า เอฟ หนึ่งเนาะ
แมนงัวเอฟหนึ่งครับตัวนี้
สิบเดือนแม่แม่ทับไว้แล้วบ่
แม่ทับได้สิสองเดือนแล้วครับมัน
โอ้อ๋อนี่เอาเบิ้งใบนะครับเด้อนี่มาเบิ้งเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับทับไปวันที่เจ็ดพฤษภาคมหกห้าครับ ท่านเท่าท่านตรวจท้องไปนี่
บ่ท่านตรวจท้องครับบ่ท่านตรวจท้องว่าจะตรวจแล้วมันมันหัวตะมากเลยตรวจบ่ท่านครับ
รออีก โอ้ตรวจบ่ท่านตรวจบ่ท่าน เอาครับแม่นี่มีรุ่นด้วยครับเพิ่นทับอเมริกาไปด้วยครับนี่ เอาแม่นี่ใส่ลูกอเมริกางามคือตัวนี้บ่ตัวนี้ลูกสี่ไว้ศูนย์กับหกด้วยครับเด้อ เอามื้อนี้แม่นางมีไฮไลท์ งามๆอยู่สองโคมเลยครับงามสุดเลย
สองคม แดงครับแดงเนี่ย
แดงนี่บ่ต้องห่วง ผมมาโคมแดงเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบครับตัวนี้
แม่สูงร้อยห้าสิบ นมชัดเจนเนาะ
นมชัดเจนครับบ่ติงบ่ต่อยยักตัว
นี่ครับนมบ่มีต่อบ่มีถึงสภาพเล็บเด้อครับ
ดีเบิดครับสภาพเล็บก็ดีครับ
ดีทั้งแม่ทั้งลูก มีลูกสี่ว่ายส่วนกับหกพี่น้องสิบเดือนตัวนี้ทรงจุดเอียบอยู่ด้วยครับเด้อ
ตัวนี้ทรงจดเอฟอยู่ครับ
นี่ ครับแม่นี่ <laughs> เงา หนาคักหนาเนี่ยปืดบรรทาย เหลือเบิ้งเหลือเบิ้งพี่น้อง
นี่คมที่สองนะครับนี่คมที่สอง
โคมที่สองโคมแรก โอ้
ไปแล้ว
หนาคักปันเอียงบุ <laughs> ว่ามันเอาสีสาดไว้ <laughs> โคมแรกอะ
มีแต่แดงๆนะครับมื่อนี้มีแดงสองคมนี่แดงครับ
ครับ อ่ะพี่น้องอยากหู้นะครับโคมนี่ เปิดไปหลายไปเลยครับนี่
คมนี่เปิดไว้สิบห้ากับเจ็ดพันครับ
สิบห้าหนึ่งหมื่นเออหนึ่งแสน
ห้าหมื่นเจ็ดพัน
ห้าหมื่นกับอีกเจ็ดพันนะครับเด้อนี่ครับไม่
ครับ
ครับ โคมบักไง
ต่อรองได้คือเก่าครับ
นี่ลูกสาว เอาใบเพิ่นจดเอฟครับนี่ใบทับนะครับเนาะนี่
ใบทับครับ
อืมอันนี้ตัวนี้จดเอฟอยู่ใบเพิ่นเอาไปจดเอฟอยู่นี่ครับนี่ แม่เพิ่นนี่อู้ เป็นงัวเกิงงัวเน่าเนาะ
หนาครับ ครับ
แม่นี่งัวเน่าเทิงเน่าเทิงหนา
นั่นครับลูกมันเบิ้งเลยครับ
<laughs> ป้าพี่น้องเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาได้เพิ่นเนาะ
งามครับ
เบิ่งลึงเบิ่งเล็บเอาพี่น้องเบิ่งบันท้ายครับ
รับประกันคือเก่าแล้วครับ
อนาคตดีทั้งแม่ทั้งลูกทั้งโคมแรกโคมสอง นี่
ห่าวแท้
หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันครับ เกินโคมแรกอยู่เจ็ดพัน
ครับ
เบิ่งยางเบิ่งยางโอ้ยอายอายเลย เอาพี่น้องมาโคมใด
ต่อรองได้คือกันล่ะครับต่อรองได้นิดหน่อยครับมู่นี่
ต่อรองกันได้สุโคมเนาะส่งให้พร้อม
ครับส่งหอดบ้านถือคมครับ
ครับเหนือไตออกตกกลางครับสั่งโทรมาครับส่งให้เลย
ครับ แมน ส่งครับส่ง
อ่าไม่รู้สอยแม่ก็สูงอยู่
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบเด้อครับแม่นี่สูงอ่ะ นี่ครับมาครับสองโคมแม่นั่งจัดให้ <laughs> ลูกสี่ไหวศูนย์หกครับหายากแล้วนะครับ หาบ่ยากแล้วครับแต่มันอยู่น้ำเพิ่นหมด
เพื่อนกักเขาฟ้ามเบิดแล้วครับ
อ่า เออโอกาสดีนะที่ท่องมาแล้วเนาะครับเนาะ
ของแม่นั่ง
ครับพาไปเบิง
กลับมาวันนี้เลยครับ
พามาเบิงคักอยู่ดอกครับชุดนี้
แท้
สองโคม จัดเต็มๆให้เลย ครับไปเบิงตัวต่อไปโคมต่อไปครับ
ครับ
ครับบานนี้มาเบิงชุดต่อมาตัวต่อมาตัวใดเป็นตัวใดเนาะบานนี้เนาะ มีตาแดงๆหนาๆแต่นอกแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวผมจะแยกลูกมันออกครับผมจะแยกลูกออกไปเบิ้ง
ตัวตัวตัวคมนี่เนาะ
ครับ ครับนี่คมนี่ครับ
อ้าวได้แล้วครับได้แล้วบ้าเนี่ย พอแล้วโคมนี่เป็นโคมแม่ลูกลูกแม่คือกัน
ครับ ไงครับตัวนี้ไงครับ
แม่นั่ง หาตัวลูกแม่ให้แม่นี่แม่ใหญ่ดิ
ครับ ครับไงหนาครับแต่ว่า
ตัวตัวนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้อัน ลูกเคเอฟสามหนึ่งไหมครับมีใบมีหลอด
ลูกเค เอฟสามหนึ่งเอาลาเอาใบมาเบิ่งเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เค เอฟ สามหนึ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวไอ้ปุ๊บนะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มัน ลำเลียง
แม่นี่เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเนาะนี่
ไล่เลยครับ
ครับบาทนี่ใบมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเอามือเกิดแล้วเนาะ
ครับไล่มือเกิดเลยครับ
สิบมกราคมหกห้า นี่ครับ เค เอฟ สาม ตัวนี้ด้วยครับนี่
ตัวนี้ครับตัวนี้บัดนี้
เออ ใบเบอร์หลอดมีด้วยครับเด้อนี่
ครบ
มีเบอร์โทรให้พร้อมเรียบร้อยครับ
เบิ้งครับ
นี่ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
เบิ้งเบิ้งหนาครับครับหนาทั้งแม่ทั้งลูกตัวนี้หนาครับครับ
กะ คลอดมกราอะไรมากครับมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา
ห้าเดือน
ห้าเดือน
ครับ
หกเดือนค่า
ครับหกเดือนนี่แหละ
ครับ หกเดือนน้ำมิถุนานี่
ครับ แม่นอยู่ครับ
ตัวนี้แม่ได้เลิกด้วยเนาะ
แม่ลึกครับสูงร้อยห้าสิบสองเลยครับตัวนี้
แม่สูงอยู่ร้อยห้าสิบสอง
ครับ
ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับเรื่องเงาอาลาดเบิ้งครับ
บดมาแห้งๆเลยหนาครับ
เครื่องดำล่ามปื้อด้วยครับผมเครื่องดำล่ามครับโคตรหางอวบครับ
ลูกกระเง่า ลูกเง่าครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ผมออกไหมครับ ลูกสาวครับ
มีแตลูกแม่แม่
อันแม่พ่อท่านขึ้นไปครับนี่
แม่พระท่านเอินทับด้วยครับ
โอ้แม่ตัวนี้พ่อไหนทับเด้อครับเด้อ
ครับ พระท่านทับครับ
นี่ครับนี่ ไงตัวนี้หนาแต่ว่าสีเพิ่นนั่น
บ่เจงปันมูนั่น
บ่เก่งปานสองตัวที่ผ่านมา
ครับแต่ว่าลูกก็ดีแต่ว่าพระท่านไง
บรรทายหนา
ครับ
ลูกอะ
ลูกเคเอฟมันเป็นสิเหรอ
ลูกเคฟนี่บ่ต้องห่วงครับบรรทายหนาหนานะครับเด้อนี่คุณ อ่ะพี่น้องจากหูละข้าวเนาะพี่เนาะ
ตัวนี้เปิดไว้สิบเอ็ดห้าพันครับ
นี่พี่น้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับเพราะว่าสีบ่จัดจ้างเป็นหมู่นั่น
โอ้
แล้วก็บ่แม่นอัน
มันแพ้กันอยู่สีเนาะ
ครับเทิงอันลูก สีไว้มันก็หนามันก็ใหญ่นะครับหมู่นั่น
กินลูกสีใบบ่ลง
ครับ <laughs> มันคักโพดไหมครับหมู่นั่นแม่
เออ ไอ้เบ้าง่ายๆซะว่ากินลูกสีใบบ่ลงเนาะ
ครับ
ใน ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นไทยก่อน
ห้าพันครับ
ห้าพัน
เบิ่งเลยครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งเงาลูกมันน่ะ
ครับโทรมาต่อมาเนาะ
ครับ
ต่อมารถไห้ส่งเลย
ทรงครับทรง
นี่ครับ
มีรถทรงอยู่หรอครับ
โอ้ไก่ปันไดก็มีรถส่งอยู่ด้วยครับเด้อเอาแต่พี่น้องต้องการ
ครับเบิ้งลูกมันครับเบิ้งลูกเบิ้งหนอกเบิ้งนี่โอ้ยผมเลยว่าสวรรค์
ส่งให้เลย ขาตรงหนอกตั้งแผ่นหลังกวงหลังแตกครับ <laughs> ลูก เทียบสามหนึ่งนะครับเนาะ
น้ำใต้น้ำล่างนี่ปันแม่แหละครับ
ไม่ต้องห่วง ช่วงล่างไม่ต้องห่วงเลยเนาะพุ่นละ
ครับ
หนาตึบ
หนาครับเคเอฟนี่หนาครับ
อ่ะหนึ่งแสน
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ห้าพัน ครับต่อรองได้ครับ
นี่ ห้องไว้ห้องไว้นะพี่น้องเนาะ
ห้องไว้ครับ
ครับไปเบิ้งโตต่อไปครับ ครับโคมต่อมาแม่ลูกลูกแม่คือกัน
อืม คมที่สี่ครับบาทนี่
โคมที่สี่ บ่มีลูกผู้จักโตมือเนี่ย
บ่มีลูกผูครับ
ที่ตะลูกแม่หอดโคมสุดท้ายกัก โคมนี่ลูกน้อยๆอยู่แม่นบ่ครับ
ลูกน้อยๆครับหัวจะได้ยี่สิบกว่ามือครับตัวนี้
โอ้ได้ยี่สิบกว่ามือลูกพ่อได้น้อยเนาะ
ลูกพริกแดงครับเดี๋ยวเบื้องหลังเดี๋ยวเบื้องนี่เง่าครับ
โอ้ ลูกเจ้าพริกแดงมีใบเกิดอยู่เนาะ
ครับ มีครับ
อ่ะขอเบิ่งใบนะครับ เบิ่งหลักฐาน อู้เพิ่นนี่ มาอุบัติไว้ใส่หลามันงามคักงามแน่แท้ อ่านี่ด้วยครับ
นี่ครับลูกพริกแดง
นี่ลูกพริกแดง เกิดวังมีถุนานี่เนาะ
ครับ
ยังพันเต็ม
ได้ยี่สิบกว่ามือไหมครับได้ยี่สิบกว่ามือ
ยังพันเต็มเดือนคักนี่เกิดมีถุนานี่ครับนี่
ครับเหลือบางแดงครับว่าครับหัวมัน
ขันขั้นแมนมันอายุสมุกเพิ่นก็สิคักอยู่เลยเนาะ
โอ้เหลือบางหลังเนี่ยแตกนี่
หลังกำลังแตก
ครับพูดอ่ะ
ตอนเมียเพิ่นใหญ่เด้
แม่ไงครับสูงร้อยห้าสิบแม่
แม่สูงอยู่ร้อยห้าสิบมั้งครับ
ครับ
ตัวนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นเนี่ย
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองพี่น้อง ตัวที่สามพี่น้องไปทับเอาครับมักพอได้ใช้เอาเนาะโอ้โค่นหางไงอวบครับตัวนี้เพื่อ โอ้โค่นหางอวบครับนมชัดเจนจับงามงามนม
นมชัดเจนครับ
หนา นี่หนาให้เลิก พริกแดงครับบาโบเอเค
พูดอ่ะหาวครับครับแข็งแรงดีครับ
ครับโคมลูกน้อยนี่เขาเปิดไปร้านเลยครับโคมนี่
เก้าสิบห้าครับ
อ่าโคมนี่เบากูมูเลยครับเด้อเนี่ย
ครับ
เก้าหมื่นห้าพันตามสภาพเนาะ
ตามสภาพครับ
ตามลูกมันลูกมันบ่ใหญ่เลยเปิดบ่แพง
ครับ
นะครับเก้าหมื่นห้าพัน
แม่ไงแต่ว่าลูกมันประทันใหญ่ครับลูกมันประทันพ่อเดือนแต่ว่าแดงเข้มอีหลีครับพุ่น
ห้องไว้ ครับ พูดแล้วสี่เดือนเหมือนแล้วสิคัก
ครับ
ซัมมูลูกสีไว้ตัว <laughs>
หนาไหม <coughs> ผมว่ามันหนาอีหลี
แม่เพิ่นก็กวางเลิกได้ครับพุ่นอะ
กว้างครับพุ่นเบื้องงางเบื้องนี่แล้วครับการโทกการเทินรับประกันคือเขา
พุ่นอะเบิ่งท้อง ท้องทืนถอนรับกันมาเนาะ
ครับ
อืม ครับบานเนี่ยไปเบิ่งโคมต่อไปโคมสุดท้ายเนาะ
โคมที่หาครับ
อ่าครับบานเนี่ย
เบื้องโคมที่หาครับบาดนี้
โคมที่หาเด้อครับบ่ธรรมดาได้ลูกบานเนี่ยเอาพูดอะ
ซื้อสองได้สามครับโคมนี่รับประกันทอง
พูดอะพูดอะ ซื้อสองได้สาม แม่เพิ่นรับประกันทองเลย
ครับ รับประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแม่
มี โตโตเห็นด้วยนี่ลูกพ่อได้ครับนี่
ลูกกับเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ด
มีใบพร้อม
ขอเบิ่งใบกันครับ
มีใบมีหลอดครับ
อันนี้เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดด้วยครับยืนอยู่นี่ อ่าเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเนาะ เดือนสิบสองปีหกสี่
ครับ
ครับ
หกเจ็ดเดือนแล้วครับ
ครับ วันนี้ในท้องพ่อได้ครับทับไป
เคเอฟคือเอาเหรอครับบาทเนี่ย
สามหนึ่งบ่
ครับ
อ้าวพอพันไงพอพันดังผมต่อในทองทับ เค เอฟ สามหนึ่งไว้รับประกันทองบ่ครับ
รับประกันทองครับ
นี่พฤษภาครับทับไว้
ซื้อสองได้สามครับนี่รับประกันทองชั่วแล้วครับตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว
ครับ
พี่น้อง
มีจีบให้เบิ้งอย่างดีครับการตรวจ
หนาหนาเด้อลูกเกมบอลก็บ่ธรรมดาเลยเนาะ
ครับ
พุ่นอ่ะ เบิ่งข้อที่แหละครับย่นย่นย่นเลยครับข้อนี่ ลำโตยาวครับแม่เพิ่นนี่สีเม็ดข้าวเปลือกว่ะ
เม็ดข้าวเปียกแต่ว่าโบดอยู่ครับแปลว่าเม็ดข้าวเปียก
เออ แต่ว่าลูกหันแดงคักแดงเนี่ย คุณพร้อมได้ตัวนี้เนาะ
<laughs>
โอ้ยให้คนบ่ายเลยครับเลยเบิ่ง
ได้สายเลือดคุณ
บ่มี บ่มียางเลยว่ะ เกมบอลศูนย์เจ็ดแม่สูงหลายไปไหนครับนี่
ร้อยสี่สิบห้าคือเก่าครับตัวนี้
แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้า
ครับ
โอ้โห นี่ อ่ะครับ โคมสุดท้ายนี่เปิดไปไลฟ์ไหมครับเนี่ย
สิบเอ็ดกับห้าพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับเพราะว่าสี่สองในสามครับคมนี่ต่อรองได้กันคือคือเก่าแหละครับ
อืม ต่อรองในสุโต
ครับ
ส่งให้พร้อมด้วยครับตอนเราเล็บการโอ้เล็บมาเลยครับตัวนี้
เล็บดีคู่โตครับ
เล็บงามเลย
รับประกันเล็บดีคู่โต
อืมดีสุโตเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดกับบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องเลิกอะเรื่องเลิกเรื่องหนาเนี่ย บ่ธรรมดาเลยครับเบิ่งข้อบ่
เบื้องเวียงครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
เยอะ ต่อรองได้คือเก่าเลยครับเด้อ
ต่อรองได้ส่งให้พร้อมครับ
ครับมีรถส่งให้พร้อม
อ่าพี่น้องเด้อบ่เนี่ยทางใดอยากได้โทรมาครับ ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกครับ ประเทศลาวประเทศพม่าประเทศกัมพูชาครับส่งหอดชายแดนครับ จากหันไปรับเอาเนาะ
ครับ
ครับเมียนมา โทรมาได้ครับเด้อเมียนมา
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งการยางการยางก็ได้ครับ
ขันอยากได้ สปปลาวครับขันอยากได้โคมใดโทรมาได้ครับเด้อส่งหอดชายแดนครับ
พูด
กัมพูชาครับส่งให้คือกัน ส่งหอดชายแดนเนาะ ส่งให้สู้มองครับ แม่นางไปหามาให้มื้อนี้นี่ โอ้จะว่าเราไปสอกมาใส่ดอกไงคักแน่
ครับ
แดงคักแดงแน่ได้อพี่น้องเด้อเอา สุดท้ายท้ายสุดครับก็ให้ลำลำรวยๆเด้อพี่น้องเด้อลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกินข้าวแซ่บๆนอนหลับเนาะ มื้อนี้ผมมานั่นทั่วกับ แม่นางพ่อดวน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ